พาทุกท่านไปรับประทาน เป็ดชิ้นใหญ่ๆ เป็ดพะโล้ เป็ดเชอรี่ วันนี้ผมมาที่ร้านเจ๊ต้อย ที่ร้านเจ๊ต้อยก๋วยเตี๋ยวเป็ด เป็ดทุกอย่าง ร้านนี้ใจดีครับ เจ๊ต้อยเฮียตอน นครชัยศรี จังหวัดนครปฐมครับ ผมมาเมื่อไหร่ ต้องคิดเมนูพิเศษพิเศษ เผื่อหลายท่าน แวะมารับประทาน อาจใช้เมนูแบบของ Big Ass ก็ได้นะครับ และที่เห็นนี่ก็คือเมนูชิ้นเป็ด ก็คือเป็ดเป็นชิ้นๆนะครับ หั่นสไลด์สไลด์สไลด์มานะครับ พร้อมด้วยน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มเป็ดๆ <laughs> ผมคิดอย่างนั้นนะ เขาทำได้อร่อย หอมมากเลยนะครับ แล้วก็เสริมด้วยนี่เลยครับ มะเขือเทศลูกใหญ่ รับประทานไปจิ้มน้ำจิ้มไปทีละชิ้นทีละชิ้น ช่วงที่รอก๋วยเตี๋ยวเป็ด ผัดซีอิ๊วเป็ด ผัดกะเพราเป็ด ไข่เจียวเป็ดสำหรับครอบครัวครับ นอกจากรับประทานที่นี่แล้ว ยังหิ้วกลับไปกินที่บ้านที่คอนโดอีก หิ้วกลับไปกินที่บ้านที่คอนโดอีก ร้านนี้ใจดีนะครับ ก็หาง่ายๆครับ ก่อนถึงนครปฐมประมาณ 7 กิโลนะครับ ขับรถข้ามสะพานข้ามถนนนะครับ ท่านชิดซ้ายเลยนะครับ มองป้ายกาแฟชื่อดังปุ๊บเห็นปุ๊บท่านชะลอเลยนะครับชะลอเลยครับ จะเห็นป้ายเลยครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ๊ต้อย หลายท่านมาชิมแล้วตามที่รายการ Big Ass มานี่นะครับ ก็ต้องบอกว่าหลายท่านถูกใจ แล้วก็พูดต่อๆกันนะครับ บางครั้งผมมาผมก็ยังเห็นรถตู้ขับมาจากกรุงเทพ5 คน 6 คนลงมานะครับ เพื่อรับประทานที่นี่ นะครับ ก็เป็นที่ชื่นใจเป็นที่อร่อยนะครับ วันนี้ฝากไว้ครับ มาอร่อยมาอร่อยกับ เป็ดชิ้นใหญ่ๆ น้ำจิ้ม แซ่บๆ อร่อยทุกเมนูที่นี่ครับ ร้านเจ๊ต้อย นครชัยศรี เมนูแบบ ของ Big Ass ก็ได้นะครับ และที่เห็นนี่ก็คือเมนูชิ้นเป็ด ก็คือเป็ดเป็นชิ้นๆนะครับ หั่นสไลด์สไลด์สไลด์มานะครับ พร้อมด้วยน้ำจิ้ม แบบน้ำจิ้มเป็ดๆ <laughs> ผมคิดอย่างนั้นนะ